วิธีแบบมี อี คิว เลยง่ายง่ายชิวชิวเพราะโชคชะตามาด้วย ขอให้
รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวย
ด้วยเงิน
ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ
และมีสุข
อุรา
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง ตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง
ดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัว
เกรงเกรงแล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนา
ด้วย
กันลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดความคนกำลังเฮง
สวัสดีค่ะ
สดทุกอย่างมาถูกทางทำให้รวยเอง
สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนค่ะ
ร้องไห้ฟูม
วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ วันนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
ขออนุญาตแชร์
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดความ
คนกำลังเฮง
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ นิดนึงนะคะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟาย
อย่าดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพอ
กระจอกกลัวกลัว
แชร์ยาวไปเนี่ย
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขาอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองร้อย คนนะคะที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วานิดนึงนะคะ ขออนุญาตออกไปกดไลค์กดแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ เต้นก่อนค่ะเต้นก่อน เบิกบานก่อนค่ะนะคะ เบิกบานกันไปยาวๆค่ะ
บินเก่งเหมือนดังนกอย่างดีสิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่เลย คลื่นขึ้นกลางกลางเหมือนเป็ดแม่แตงจุงเบยว่ายน้ำก็ดู
วันนี้นะคะมาบอกเทคนิคค่ะการดึงดูดนะคะแบบว่าดึงดูดความสำเร็จแบบเร่งด่วนค่ะนะคะเราจะเจออะไรกันบ้างนะคะกับนะคะความสำเร็จแบบเร่งด่วนเดี๋ยวมาว่ากัน
เรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆ
เดี๋ยวมาว่ากันค่ะ
ใน
เดี๋ยวมาว่ากันนะคะก็อย่าเจ็บแป๊บเดียว
พาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตาม
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ
และปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไป
แชร์ให้หนูหน่อย
ที่นก
ยุคโควิดนี้นะคะบอกได้เลยว่านะคะสวัสดีค่ะเบนับตัง ยุคโควิดนี้นะคะบอกได้เลยว่านะคะเราต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ วันนี้อย่าเศร้าค่ะนะคะ
ที่ดาวพลูโต
อย่านอนซมอยู่ที่บ้านค่ะคิดอะไรไม่ออกมาช่องนี้ คิดอะไรไม่ออกมาที่นี่ ที่นี่มีแต่ความสุขและความเบิกบานให้ แชร์รัวๆขอบคุณค่ะ
บินเก่งเหมือนดังนก
เอาเบิกบานก่อนค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะ
คลื่นขึ้นกลางกลาง
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ว่ายน้ำก็ดูใช่ใช่บินก็ไม่ค่อยไปถึงไหน
เราก็เบิกบานค่ะ
ไหน
นะคะ
รู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเก่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จลองเรียนรู้
เดี๋ยวจะมาบอกแป๊บหนึ่งนะครับ
คอยในโชคชะตา
ยายไม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคาร
ไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
มาค่ะเดี๋ยวจะพาไปดาวอังคารค่ะช่วงนี้นะคะ
ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่า
อย่าอยู่เลยนะคะโลกที่มีแต่ความซึมเศร้า
ยาและเกี่ยวและสิงโต
อยากสำเร็จมาช่องนี้ช่องนี้เรามีวิธีคิดให้คุณค่ะแค่คุณ
ไม่ได้ดังใจบอก
เรียนรู้แล้วนะคะรู้แล้วลงมือทำนะคะเรามีให้นะคะ ไม่มีตังค์ให้ยืมนะคะแต่มีนะคะ สิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะธุรกิจการงานของเราเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะคะมีเงินใช้ในยุคโควิดนะคะแบบไม่เดือดร้อนนะเออ แบบไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องไปขอยืมใครอะไรประมาณนี้ ถ้าเขาให้ยืมก็ยืมได้นะคะเออแต่ถ้าเขาไม่ให้ยืมก็ต้องช่วยตัวเอง ยืมแล้วก็ต้องรีบคืนนะคะไม่ใช่เงินของเราค่ะนะคะ เออ เราก็ต้องคืนนะคะ อ่ะ อยากขายสินค้าในยุคนะคะโควิดหรือนะคะในยุคออนไลน์วันนี้นะคะ
รวยพ้น
ว่ามีเทคนิคให้ค่ะนะคะเพราะว่าเรียนรู้กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้คือใครคนที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินยี่สิบบาทนะคะมารวยมารอดกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะด้วยคำว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆค่ะนะคะมันให้โคตรๆค่ะมันแบบไหนล่ะคะคุณพี่ขามันแบบไหนล่ะคะลูกนะคะมันแบบว่าเหมือนมันแบบว่าบ้าบ้าในตัวเองบ้าในความสุขของตัวเองอะค่ะนะคะไม่ใช่บ้าแบบแบบบ้าไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะบ้าคือบ้าในความสุขหัวเราะยิ้มหัวเราะง่ายยิ้มง่ายนะคะสนุกง่ายนะคะไม่ตึงเครียดไม่อะไรก็มองอะไรแล้วก็เครียดมองอะไรแล้วก็เป็นปัญหาไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นแรงตายเรา แรงตายเราคนตาย นะคะไม่ใช่แบบนั้นนะเออเห็นอะไรก็เป็นปัญหาเห็นอะไรก็เครียดนะคะเออ ไม่รู้จักขอบคุณไม่รู้จักสำนึกรู้คุณในสิ่งที่ได้มา อะไรประมาณนี้นะคะเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นไหมเป็นแบบนั้นตั้งในเป้ายังอยู่ห้าเบิ้ล ก็คิดว่าตัวเองไม่มีตังค์กลัวชายตังค์น็อต อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจไหมเอออะไรประมาณเนี้ยโอเคพอแหละนะคะเออ งานที่ทำอยู่ทำเร็วเราจะเดินเติบโตขึ้นทำเร็วเรามีความรู้ขึ้นนะคะ อ่ะเข้าเนื้อหาเลยนะคะเข้าเนื้อหาเลย เข้าเนื้อหาเลยเรามีความรู้เรามีประสบการณ์ขึ้นนะคะงานสอนเราถ้าเรานะคะเรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะงานก็จะสอนเรานะคะเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นนักขายนะคะเหมือนว่าเป็นนักขายค่ะขายประกันนะคะขายมากันอยู่ในวงการประกันมานะคะแปดปีเก้าปีนะคะจะสิบปีแล้วนะคะถ้านับก็สิบปีสิบปีแล้วนะคะคือขายประกันมาเป็นนักขายเมื่อก่อนไม่ได้เป็นนักขายแต่อย่างใดเป็นนะคะพนักงานเสิร์ฟนะคะเป็นพนักงานเสิร์ฟ เสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเสิร์ฟร้านข้าวแกง ได้เงินบ้าง ไม่ได้เงินบ้าง แต่ก็ทำ เพราะอะไรคะเพราะว่าอยากอยู่รอดบ้านเกิดมาไม่รวยค่ะ บ้านเกิดมามีฐานะ ฐานะยากจน ไม่มีแต้มต่อทางสังคม มีแต่คนดูถูก มีแต่คนดูหมิ่น
อะขอให้ดัง
กำลังได้ฟิลเรียนไม่จบหรอก ก็เรียนไม่จบอะเรียนจบม หก แต่มีบ้านได้ มีรถได้ มีเงินเลี้ยงลูกได้
ขอให้บุญดุลช่วย
ความรู้ไม่ได้ฉลาด
อย่าเจ็บอย่าป่วย
สวน
ไร้โรค
เป็นคนใต้ส่วนยงส่วนยางไม่มี ไม่มีส่วนยาง กำพร้าตั้งแต่เด็ก
ใจเป็น
อันนี้บอกนะว่าคือชีวิตของวานตั้งแต่นะคะตั้งแต่เล็กๆนะคะตั้งแต่เล็กๆคือลำบากตั้งแต่เล็กๆค่ะ คนข้างบ้านเลี้ยงเอาข้าวมาให้กินวันละจาน หุงข้าวไม่เป็น ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ห้าขวบนะคะเออ ไม่มีไรนะคะเออก็เราก็มาคิดค่ะมามุมมองค่ะว่านะคะเรามาเจอแม่ครูริตาค่ะนะคะ ก่อนที่จะจะมาเจอแม่ครูริตาก็นะคะทำมาทุกอย่างแล้วนะคะเสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยวทำฟรีๆนะคะให้เขาแบบว่านะคะคือเล็บกุดเล็บแขกก็ไม่เป็นไรนะคะคือทำทำไปแล้วนะคะก็ทำเลยเพื่อเอาความอยู่รอดนะคะแล้วพอออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก็มาเรียนนะคะ อ่ามาเรียน อ่ากศน นะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะ เท้าความหลังก่อนนะ <laughs> นะคะจนจบม หก นะคะทำงานเซเว่นอ๋อพนักงานประจำก็ทำแล้วนะคะเออนะคะคิดก่อนว่าตัวเองเคยทำอะไรบ้าง <laughs> อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าวันนี้ค่ะ เราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายวันนี้เราขอบคุณเขาหรือยังขอบคุณการงานที่เราทำว่ากลับไปนะว่าคิดนะว่าเมื่อก่อนลำบากมากกว่านี้ แล้วก็ขอบคุณความลำบากนั้นอะที่ทำให้วาเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ตรงนี้ให้มาเก่งแล้วก็เกร่งแล้วก็เข้มแข็ง จนถึงทุกวันนี้ ทำงานสารพัดสารเพ คนอื่นนะคะมาเอาเปรียบคนอื่นมาโลกเยอะแยะค่ะ โดนมาหมดแล้ว แต่อยากให้รู้ว่าที่นี่ของจริงนะคะ ว่าบอกให้รู้ว่าที่นี่ของจริงที่นี่คือของจริงนะคะ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงในดวงเงินนะคะซึ่งสอนให้เรานะเรียนรู้เกี่ยวกับความเข้มแข็งของเราค่ะวันนี้ค่ะโควิดมาไม่ต้องกลัวนะคะว่าเป็นคนหนึ่งค่ะเฉยๆแล้วก็ดูสถานการณ์ว่ามันเป็นแบบไหนแต่เรารู้เรามีความโชคดีที่เราอ่ะไม่ได้ทำงานประจำนะคะเราโชคดีตรงที่เราเป็นเราเราขายประกันแต่เราก็ต้องไปหาลูกค้าถูกไหมแต่วันนี้คือเรามาเจอแม่ครูตาก่อนคืองานออนไลน์ซึ่งเรามาเรียนรู้ในโลกของออนไลน์ก่อนนะคะแล้วขายประกันเราก็ขายออนไลน์ได้เช่นกัน โทรหาลูกค้าเหมือนโทรหา ลูกค้า คือโทรหาลูกค้าประชาสัมพันธ์บอกต่อบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราแนะนำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ประชาสัมพันธ์ค่ะนะคะคือ ทำทุกวันนะคะคนที่ปฏิเสธ เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าลูกค้าปฏิเสธจะกลัว แต่ตอนนี้ พอรู้จักรวาลรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเรียนคลิปมาขากลับยี่สิบเอ็ดวันพอเราใส่พลังให้กับตัวเองนะคะเราขอบคุณอย่างแรกเลยเราต้องขอบคุณตัวเองก่อน นะคะขอบคุณ ตัวเองที่ผ่านอดีตมาได้ ขอบคุณที่ผ่านอุปสรรคมาได้ขอบคุณที่ผ่านปากเหี่ยวปากกาปากปลาร้ามาได้
enjoy ปล่อยใจให้
<laughs> เกลียดอยู่นี่ นะคะเออ เราเจอมากมายค่ะคนแต่ละแบบนะคะเพื่อนแท้ไม่มี บอกไว้ตรงนี้ ที่ผ่านมาค่ะขนาดว่าเป็นเพื่อนแท้ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนคนคนนั้นแล้วก็คนคนนั้นแล้วก็คนคนนั้น ไม่มีมีเพื่อนแท้กับเพื่อนแท้คือใครคะคือตัวเอง เรียนรู้ แล้วก็ให้อภัยแล้วก็ปล่อยวาง กรรมใด คนไหนทำ คนนั้นก็รับไปเราอย่าเก็บมาคิดนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วทำไมมึงต้องทำกับกูแบบนี้ทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> ทำไมต้องทำกับฉันได้กูดีขนาดนี้ทำไมมึงทำกับฉันได้ แต่ตอนนี้เหรอเรื่องของมึง ชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตกูนะคะคือชีวิตของเราค่ะเราให้เขาเกินร้อยแล้วค่ะ แต่ คบกันไปคบกันมานะคะมันมีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะอ๋อเราผิดโอเคค่ะ ความจริงก็คือความจริง ความดีก็คือความดี ไม่ต้องไปแก้ตัว ฉันไม่ได้แก้ตัวนะคะ แต่ ปัจจุบันนี้ที่อยู่ได้นะคะเพราะความดีของตัวเองความซื่อสัตย์ของตัวเองความกตัญญูของตัวเองคือหันมาดูแลตัวเองนะคะหันมาดูแลหันมาขอบคุณตัวเองหนักมากนะคะขอโทษตัวเองที่ทำแบบนั้นแบบนั้นอ๋อนะคะ ตอนนี้ นะคะขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเองแล้วก็อธิษฐานจิตค่ะว่าขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดี พอเราอยู่ในกฎจักรวาลกฎแรงดูดอยู่กับแม่ครูตาเชื่อไหมว่า คนที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีบ้างสีขาว สีเทา สีดำ ดำปนขาวเทาปนขาวมีบ้างค่ะ แต่เราก็ต้องดูให้ออกนะคะเพราะเราเป็นคนดีไม่ใช่เป็นคนโง่ โดนแล้วหนึ่งครั้ง จะไม่โดนครั้งที่สองนะคะ เขาดีกับเขาเขาดีกับเราเพื่ออะไร เรามีผลประโยชน์อะไรกับเขา เราก็ต้องดูให้ออก นะคะ นะคะวันนี้ค่ะนะคะพอเราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเรารู้หมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมเรารู้แล้วอะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เรารู้แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เรารู้แล้วขอบคุณไงเห็นไหมขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่เรียนรู้ง่ายขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเก่งเข้มแข็งขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเก่ง ขอบคุณตัวเองก่อน นะคะข้อที่หนึ่ง พูดมาเยอะมากข้อที่หนึ่ง อะไรที่มันผิดพลาดไปขออภัย อโหสิกรรม กับในสิ่งที่เราเผลอ พูดไปเผลอปากไป อโหสิกรรมให้หมดขอโทษนะที่ฉันเผลอไป ฉันเผลอไปเอออกับห่อหมกกับคนนั้นฉันเผลอ เอออห่อหมกไปกับคนนี้ แต่จริงๆแล้วคือไม่ไม่ได้เอออหรอกแต่ว่ามันเผลอไปอะไรประมาณเนี้ยก็ต้องขอโทษขออภัยอโหสิกรรมนะคะเออ ขอบคุณตัวเองเชื่อใจในตัวเองมั่นใจในตัวเอง ข้อที่สองค่ะ นะคะ ไม่ต้องค่ะ ไปแบบว่า ไปโฟกัสในสิ่งรอบข้างรอบข้าง รอบข้างนะคะอ่าพูดไม่ชัด พูดพูดไม่ชัดก็ใช่ไหมเออ ไม่ต้องไปสนใจค่ะสิ่งรอบข้างขอบคุณสิ่งรอบข้างรอบตัวค่ะนะคะเสียงมาเฮานะคะเมื่อบางทีบางทีเราบางทีนางทำคลิปอยู่หน้าบ้านใช่ไหม คือตอนที่ไม่ไม่ทำคลิปอะตอนไม่เปิดวิดีโออะนะคะก็นกก็ไม่โรงค่ะนกก็จะไม่คันนะคะเกยก็จะไม่คันนะคะไอไอไออะไรก็จะไม่เสียงดังนะคะคือจะเงียบชี้นะคะเงียบเงียบมากเลยนะคะแต่พอเราเริ่มอัดวิดีโอปั๊บอ่าผีไก่ก็ขั้นขึ้นมาเสียงเชียร์ผีไก่ขึ้นมาเอาเลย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 ถ้าเป็นเมื่อก่อนรำคาญนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนรำคาญแต่ตอนนี้บอกว่าอ๋อผีผีไก่เชียร์ใช่ไหมโอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยเก่งมากเก่งมากยอตะลุเป้ายอตะลุเป้ายอตะลุขอบคุณผีไก่มากเลยนะขอบคุณพี่นกมากเลยนะโรงไอ้ยาชาลองชาลองชาลองเงินข้าเปาเต็กเงินข้าเปาเต็ก ขอบคุณสิ่งรอบข้าง นะคะเออถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ อยากจะบอกเลยว่าขออยู่เงียบๆคนเดียว เพราะรู้สึกว่านะคะดิฉันจะเป็นประสาทเลวอะไรประมาณนี้ประสาทเด็กเลวนะคะเออ ขอบคุณนกขอบคุณเสียงเชียร์ของไก่ของนก บางทีมาเขาก็มี นะคะแต่ ให้ให้รู้ว่าสิ่งรอบข้างเนี่ยกำลังสนับสนุนเรา ให้รู้ว่าสิ่งรอบข้างกำลังสนับสนุนเราค่ะ อย่าไปรำคาญ ให้คิดว่าตัวเองเนี่ยโคตรโชคดี ที่มีทุกสรรพสิ่งสนับสนุน โอเคนะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อที่สามขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณจักรวาลขอบคุณค่ะโลกใบนี้ที่ เรายังยืนได้อยู่ ที่สนับสนุนเราอยู่ วันนี้ใครไม่สนับสนุนเราไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะแต่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ให้เราไปต่อได้ ทำไมเหรอถึงมาพูดแบบนี้มึงทำแล้วเหรอใช่ค่ะหนูเรียนรู้แล้วก็หนูทำแล้วนะคะหนูบอกได้เลยว่าหนูเรียนรู้หนูทำแล้วค่ะหนูเรียนรู้มาจากไหนหนูเรียนรู้มากับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เรียนรู้จากคลิปมากับยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งเลเวลสองค่ะแล้วก็เรียนรู้คอร์สออนไลน์กับแม่ครูตาคนสำเร็จแม่ทีมนะคะเรียนรู้ทั้งหมดค่ะแล้วเอามาทำค่ะแล้วถึงจะบอกได้ค่ะถ้าไม่ทำค่ะก็จะไม่รู้ค่ะว่าตัวเองเนี้ยได้อะไรบ้างที่เรียนมานะคะ อ่ะได้อะไรบ้างที่เรียนมา ไง
มันหลุด
ไม่เป็นไร นะคะเออ เอาเพลงเพลงจบแล้ว อ่ะแป๊บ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  คือเอาเพลงกลบนะคะ กลบก่อน
หกเดือนหกเคาะลิ้นไปมหกรรมเคาะราคาครั้งยิ่งใหญ่
คือเราเรียนรู้และเราลงมือทำค่ะนะคะเกี่ยวกับนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดก็คือเปลี่ยนสันดานตัวเองค่ะจากเป็นคนที่นะคะ อันนั้นบอกไปแล้วนะว่าเทคนิคต้องทำยังไงจากเป็นคนที่แบบว่า ไม่ไม่ค่อยชอบนินทาใครหรอกนะคือไม่ช่วยไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามา เข้ามาเอาเปรียบ มีคนเข้ามาแบบว่า ใส่ร้ายเราหรือมีคนเข้ามาแบบว่านินทาคนนู้นให้เราฟังเราก็เอออห่อหมกไปด้วยส่วนมากเนี่ยก็คือจะปากเฉะในเรื่องของตัวเองอะไรประมาณนี้เออเรื่องของคนในบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้เรื่องคนอื่นไม่ค่อยสนใจหรอกค่ะนะคะเออคือจะแบบเป็นคนที่ไม่มั่นใจคือจะพูดแบบว่าในเรื่องของครอบครัวตัวเองว่าเออตัวเองอะเกิดมาจนอะไรประมาณนี้นะเออแม่ก็ลำบากนะคะเอ็นดูแม่อะไรประมาณนี้นะคะออกเลตั้งแต่นะคะสาวๆแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้คือแบบ เออนะคือไม่ได้เลี้ยงคือแบบไม่ได้เลี้ยงเราเต็มที่เราต้องอยู่กับตาอะไรประมาณนี้คนข้างบ้านเขาก็พูดนู่นนี่นั่นนะคะบางคนก็เออหวังดีบางคนก็ไม่รู้ว่าหวังดีในมุมร้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะอืม เราก็ไม่รู้นะคะเพราะเราดูคนไม่ออกแต่พอเนื่องจากเรามีประสบการณ์นะคะออกมานอกบ้านมาอยู่กับคนนอกนะคะมาได้สัมผัสนิสัยใจคอของคนนะคะเราก็เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปเรียนรู้ไปค่ะอ๋อคนนี้ตอแหลอ๋อคนนี้ปากปากหวานแต่ว่าก้นเปรี้ยวอ๋อคนนี้นะคะคือแบบ ดูดีมากนะคะแต่จิตใจนี้แบบเลยถ้วยมากอะไรประมาณนี้นะคะคือนะคะ คือจะสอนเราหมดเลยอะค่ะประสบการณ์อายุสามสิบห้าปี นะคะ ตั้งแต่อยู่มาอายุสามสิบห้าปีคือ จิตใจใจคอของทุกคนนะคะไม่เหมือนกันบางคนนะคะดูดีดูไฮโซนะคะแต่งตัวดูดีมากนะคะแต่ปากปลาร้าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะปลาร้าอร่อยใช่ไหมปากปลาเด็ก <laughs> ปากคือเค็มนะคะอืมหน้าไหว้หลังโลกก็มีบางคนก็จริงใจก็มีนะคะแต่เราก็เลือกคบคนที่จริงใจนะคะพอเรารู้แล้วเราก็นะคะถอยห่างอะไรประมาณนี้นะคะอืม แล้วก็การที่เรามีสตินะคะเป็นคนที่สวดมนต์มาตั้งแต่ คือตอนเด็กๆอ่ะคือเราอยู่กับวัดอยู่แล้วถูกไหมเออกินข้าววัดอะไรประมาณเนี้ยนะคะเออ แล้วก็ทำบุญนะคะแล้วก็นู่นนี่นั่นกับวัดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพออายุสิบเก้าปีตอนนั้นก็นะคะได้สามีค่ะนะคะได้สามีก็แม่สามีก็นะคะให้เราสวดมนต์นะคะสวดมนต์มาตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะคะอันนี้ที่จริงจังเลยนะจริงจังเลยนะคะมีสตินะคะด้วยการสวดมนต์ค่ะแต่ตอนนั้นสวดมนต์คือไม่รู้หรอกว่าสวดไปนะคะรู้ว่าแค่สวดมนต์อะดีแต่เราไม่รู้ค่ะว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะคะเรารู้ว่าดีค่ะดีกับตัวตนดีกับตัวเราค่ะนะคะ สวดมนต์มาเจ็ดปีแปดปีนะคะจนเลิกกับสามีก็ไม่ค่อยได้สวดค่ะแต่ก็เข้าวัดทำบุญนะคะพอมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูดก็นะคะได้มานั่งสมาธิค่ะรู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรกับโลกใบนี้นะคะเออ เมื่อก่อนเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะถ้าทะเลาะแล้วนะคะบอกได้เลยว่ากูต้องชนะ ไม่ว่าจะทะเลาะกับใคร นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยด่าคนค่ะแต่เวลาด่าแล้วมึงนะคะบอกได้เลยว่าไส้กลวงค่ะนะคะ <laughs> เมื่อก่อนแต่ตอนนี้คือเงียบค่ะ ปากของฉันพูดแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะคะนั่งสมาธิเบ่งบุญแล้วค่ะวันนี้นะคะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะเลี้ยวโก้นะคะอยากขายสินค้าดีเราขอบคุณนะคะเราไม่ได้ขอบคุณแต่ตัวเองนะ ขอบคุณตัวเองขอบคุณสิ่งรอบข้างขอบคุณจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอบคุณงานที่ทำด้วยค่ะ ขอบคุณสินค้าค่ะนะคะขอบคุณสินค้าของเราอันนี้แถมให้นะคะขอบคุณที่เขามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเหมือนในแอปประกันอะประกันจะมีแอปนะคะเป็นแอปแอปไวเซอร์โซนที่สามารถที่คำนวณให้ลูกค้าได้ไม่ว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนนะคะซื้อไว้นะคะ นั่งขอบคุณค่ะ นะคะแล้วก็ไม่พอค่ะนะคะวันๆค่ะนะคะดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะเออ ดิฉันก็นั่งขอบคุณขอบคุณนะคะแล้วก็ระบบค่ะ ที่ให้เงินของฉันดิฉันนะคะภายในหนึ่งปีค่ะให้เงินดิฉันมาเยอะแยะมากมายนะคะ เออปลดหนี้ปลดสินไปนะคะเออ ถึงว่ายังไม่ยังไม่หมดแต่ก็ได้มาจากตรงนี้ที่กินที่ใช้อยู่ก็ตรงนี้นะคะ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงในดงเงินด้วยการที่เรานะคะคิดดีคิดบวก สนุกให้น้อย <laughs> สนุกให้น้อยว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากบัตรให้เยอะๆ นะคะเออ แล้วเนี่ยนะคะคือมีความคิดที่แบบสปื๊ดสปาร์ตมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา จากเมื่อก่อนกูคิดอะไรไม่ออกเลยหัวสมองตื้อ เพราะอะไรคะเพราะโปรแกรมไงเออโปรแกรมนะคะหนังสือก็ไม่ค่อยอ่านความรู้ก็ไม่อยากจะรู้อ่ะเอออยากจะลงมือทำอย่างเดียวลงมือทำแบบผิดๆถูกๆนะคะมาเยอะแยะมากมายค่ะเดินทางบนถนนลูกรังนะคะจนมาถนนหญ้าถนนคอนกรีตถนนนะคะพรมแดงกว่าจะถึงตรงนี้มันเหนื่อยแต่วันนี้ค่ะเราเจอคนสำเร็จจริงๆแล้วซึ่งมาบอกแนวทางของเราค่ะคือครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาบอกทางลัดให้เราซึ่งเราเดินก้าวแรกก็เดินบนพรมแดงแล้วถ้าเกิดว่าเรานะคะ ยินดีที่จะไปกับแม่ครูค่ะยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะยินดีที่จะเชื่อและศรัทธาในตัวเองศรัทธาในคนที่นำพาเราไปค่ะนะคะเราเดินในพรมแดงแน่นอนเพราะว่านะคะว่าประสบการณ์ที่อยู่กับแม่ครูตามาทั้งเรียนรู้นู่นนี่นั่นนะคะมันก็มีบ้างที่นะคะพลังตกหล่นมันก็มีบ้างที่แวะข้างทางนะคะแต่มันไม่ work จริงๆค่ะนะคะจักรวาลเอาคืนจักรวาลภายในของเรานี่เองแหละค่ะเอาคืนโดยที่ไม่ให้มึงทำหาอะไรเลยกูไม่ให้อภัยมึงแล้วเพราะมึงทำผิดซ้ำๆซากๆศีลห้ามีไหมศีลห้ามีค่ะนะคะเออไม่พูดเท็จค่ะสองไม่ลักทรัพย์ไม่เอาขโมยของใครค่ะสามค่ะไม่ผิดในกามค่ะสี่ค่ะ อะไรนะไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมเลขไม่ฆ่าสัตว์ก่อนเนาะเออ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกามไม่ อะไรนะพูดเท็จไม่ดื่มสุราสุราเมื่อก่อนดื่มเยอะมากกลางคืนอยู่ในผับ เที่ยวเต้นในผับนะคะว่างปั๊บนะคะกลางคืนไปผับนอนกลางวันนะคะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้กินไม่ได้แล้วบอกตรงๆไม่อยากทำร้ายตัวเองค่ะ รักตัวเองนะคะเพราะรู้แล้วว่ามันไม่ใช่อาหารที่เราจะกินค่ะอาหารที่เราจะกินก็คืออาหารเสริมนะคะดูแลร่างกายของเราให้ดีดูแลตัวเองให้ดีพร้อมที่จะดูแลครอบครัวพร้อมที่จะดูแลคนรอบข้างพร้อมที่จะดูแล
เนี่ยชอบรสชาติเข้มข้นอย่างเดิมใช่ไหม
ผู้คนบนโลกใบนี้
นินจำได้ด้วยเหรอ
นะคะเออ
เนสกาแฟเรดคัพสอง
นะคะมาค่ะ
คอฟฟี่เมท
ใครที่มาใหม่นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามานะคะใครที่มาทีหลังก็ย้อนดูนะคะเพราะคลิปนี้โคตรดีมากๆเลยสำหรับคนที่นะคะในยุคโควิดนี้กูจะทำยังไงดีกูเครียดมากเลยนะคะกูนอนมือเกยหน้าผากแล้วนะคะกูจะฆ่าตัวตายแล้วนะคะขอให้ทุกคนเจอคลิปนี้ใครที่ทุกข์อยู่นะคะก็ขอให้เจอคลิปนี้แล้วขอให้มีความสุขขอให้มีพลังนะคะ
ดื่มตลอดเวลาได้เลย
ใครที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้มั่งคั่งเหลือครัวเหลือเฟือค่ะขายสินค้าในบนโลกออนไลน์ขายดีขายดีขายเฮงขายปังนะคะเหมือนที่เราทำกันนะคะ ยิ้มวันละนิด ขั้นต่อไปยิ้มให้มาก ขั้นต่อไปเต้นเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วเรานะคะมาสร้างนะคะความสุขด้วยกันกับช่องนี้ค่ะสายมูจ้ะอยากทำไมถึงนะคะเป็นช่องเพจสายมูนะคะเปลี่ยนมาไม่รู้กี่ชื่อแล้วนะคะ อ่ามีหลายเพจมากแต่ขอเอาเพจนี้นะคะเพราะว่า
โอ้ยก่อนลอยกระทง
อยากให้ทุกคนเฮงค่ะอยากให้ทุกคนปังค่ะด้วยความคิดของเราค่ะวันนี้เราใส่เครื่องรางของขลังทุกอย่างเลยแต่ว่าความคิดไม่ได้
เมทเนี่ยแหละ
อารมณ์ไม่ดี
กล่อมให้กันอยู่เสมอ
มันก็เท่านั้นค่ะแต่ถ้าวันนี้ค่ะเรามีของขลังใน ข้างนอกแล้วค่ะเสริมพลังให้กับเราค่ะ แล้วถ้าตัวเราค่ะอารมณ์ดีด้วยคิดดีด้วยคิดบวกด้วยพูดแต่เรื่องราวดีๆยินดีกับผู้อื่นยินดีกับคนมั่งคั่งร่ำรวยนู่นนี่นั่นนะคะใครที่ทำอะไรแล้วเอ้ยดูมีความสุขนะคะ มันก็เพิ่มคูณเป็นร้อยร้อยเท่าค่ะพลังค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่กับเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเราค่ะ นะคะเออดูดีดูออร่าแต่ขี้อิจฉาก็ไม่ก็ไม่เป็นผลเหมือนกันนะคะเออเห็นไหม
ของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่
ดูดีมีออร่า
และฉันมีจิตของผู้รับ
แต่ นั่งนินทาคนอื่น มันก็แบบนี้ค่ะนะคะจักรวาลก็จะส่งให้คุณค่ะเจอแต่คนแบบนั้นนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะว่าทำไมถึงว่าได้เจอแบบอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายเป็นเพราะอะไรนะคะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปออกกำลังกายนะคะเออทำคลิปแล้ว นะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วแบ่งปันสินค้าแล้วนะคะสินค้าดีๆของเรานะคะแล้วก็รักตัวเองค่ะออกกำลังกายค่ะนะคะอืมนั่งสมาธิค่ะตอนนี้นั่งสมาธิเก้ารอบทุกวันนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะเก้ารอบทุกวันค่ะเพราะรู้ว่าดีค่ะนะคะไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เสกสร้างสวรรค์